สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านเด้อ มื้อนี้สาว แพงเดินทางมาบุญประเพณีเนาะ บุญผาสาทเฮือนหีนเนาะ เดือน 4 ลาวของเฮานั่นเองเนาะ บ้านเฮือนหีนก็สิตรงกันข้ามกับอำเภอชานุมานเด้อพี่น้องเด้อ จังหวัดอำนาจเจริญเนาะ แต่บ้านเฮือนหีนนี่ก็ขึ้นกับเมืองไซภูทองนั่นเองเนาะพี่น้อง แขวงสะหวันนะเขต สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน ตอนนี้สาว แพงก็มาอยู่มุมข้างของผาสาทเนาะ ด้านหลังนี่ก็สิเป็นแม่น้ำคองเนาะพี่น้อง สาว แพงก็สิพาชมงานเนาะ พาเที่ยวพาชมผาสาทเฮือนหีนพี่น้อง มากับบ่าว แพงสองคนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สาว แพง สิพาชมผาสาทเฮือนหินพี่น้อง
ฮ้อนหลาย
ฮ้อนหลาย บ่ฮ้อนแล้วตอนนี้พี่น้อง เย็นสบาย
เย็นแล้ว
สิขึ้นไปภูสาว แพง เขาพาพี่น้องไปเบิ่งทางใน
โดย ก็แคมป์คองเนาะ พวกวัยรุ่นก็กำลังแห่แหนมาเนาะ พวกวัยรุ่น เพราะว่าตอนนี้อากาศก็เย็นลงแล้วเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นดอกไม้ตามฤดูกาลเดือน 4 เดือน 5 เนาะ ป้าเมาก็อยากมาอยู่แต่บ่ว่างเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นรูปเนาะ คล้ายๆ งูกับปานนั้น คล้ายๆ นาคกับปานนั้นเนาะพี่น้อง
สาธุเนาะ ให้เป็นบุญเป็นกุศลหลายๆ เด้อเนาะ แม่ขาวเนาะ
ห้า หก เจ็ด เจ็ดหัวเนาะพี่น้อง เป็นหินล้วนๆ คล้ายๆ วัดภูจำปาสักเด้อพี่น้อง รูปปั้นเนาะ ถ้าเป็นงานนี่แหละ คิดฮอดพี่น้องฝั่งไทยพี่น้อง ปกติเพิ่นสิมาเที่ยวกันเนาะ ทางพี่น้องฝั่งไทยเฮาเนาะ สิข้ามมาเที่ยวกันพี่น้อง แต่นี่ด่านปิดแล้วก็ข้ามมาบ่ได้เนาะ มีแต่ชาวลาวเฮานั่นเองเที่ยว อันนี้เป็นปราสาทเฮือนหีนเนาะพี่น้องเนาะ สร้างบ่แล้วดอก
ที่เดินทางมาจาก
ตรงกันข้ามกับอำเภอเฮานั่นเองเนาะ อำเภอชานุมานเฮานั่นเอง
เนาะ ของประเทศลาวของเฮาเนาะ สาธุ ให้เป็นบุญเป็นกุศลหลายๆ เด้อเนาะ
อันนี้อิหยังซะ
สาธุ
คือเป็นวางไว้
สาธุเนาะ ออกตนญาติโยม ผู้ที่มาเที่ยวในการในงานเนาะ
แต่คราวโบราณเลยเนาะพี่น้องเนาะ สาว แพงเกิดมาก็เห็นเลยเนาะ บ่ฮู้ว่าสร้างแต่ปีใด สาว แพงก็อยากแอคชั่นหั้นแอคชั่นนี่อยู่เนาะพี่น้อง
ถ่ายรูปกันพี่น้องเป็นที่ระลึก มาจากบ้านสาว แพงกับบ่าวแพงจักกิโลสาว แพง
7-8 กิโลเนาะพี่น้อง
8 กิโลเนาะพี่น้องเนาะ ขี่มอไซค์มาพี่น้อง
มาผาสาทเฮือนหีนนี่เนาะ มาบ้านเฮือนหีนนี่กะใช้เวลา ใช้ความไกลกะ 8 กิโลเมตรเนาะพี่น้อง 8 กิโลเมตร แบบว่ามาฮอด มาถึงชายแดนนี่นะ ใช้ความไกลอยู่ 8 กิโลเมตร ปีนี้ก็สิบ่จัดหรูหราเท่าปีก่อนเนาะพี่น้อง
พี่น้อง บ่าวแพงมางงอยู่อย่างเดียว อันหินใหญ่ๆ นี่เพิ่นแบกได้จั่งใด เอาขึ้นมาสร้างนี่เนาะ
คล้ายๆ วัดภูนั่นแหละ แบกได้จั่งใด
เอาขึ้นมาเฮ็ดได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าบรรพบุรุษนี่สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ
แต่บ่าวแพงขึ้นไปเบิ่งด้านเทิงดู โดย เฮามาก่อน เฮาบ่บูชาก่อนบ่
ซื้อดอกไม้
ไปบูชาเอาดอกไม้ปะ มาไหว้มันแล้วเนาะ ไปบูชาเอาดอกไม้ก่อนเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเผื่อเจ้านำ
เอาคนละอัน บริเวณงานกะคนกะสิบ่ค่อยหลายปานใดเนาะพี่น้อง เนื่องจากว่าโควิดเนาะ ไป ขึ้นเนาะ ได้ดอกไม้แล้วเฮาก็มาก็ต้อง
บูชา
บูชาให้มันแล้วก่อน
ไหว้ขอพรพี่น้อง
เวลคอม สบายดี ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเนาะ เฮาก็เข้าไปด้านในเนาะพี่น้อง กราบไหว้แล้วขอพรเนาะ ไหว้แล้ว แล้วก็ออกมาพี่น้อง ไป เลาะ เลาะ อันที่กองไว้นี่คืออีหยังเนาะ
คือที่ล้มไปแล้วพี่น้อง หลายปี นี่บ่ งูแย่
นั่นนะ มีหลายอันอยู่ได๋
มันหลายร้อยปีเนาะพี่น้อง ก็เลยล้ม เลยกองลงไปนำ ปกติสิมีขึ้นไป
เสื่อมโทรมเนาะพี่น้อง เสื่อมโทรมตามกาลเวลาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่าวแพง เด้นะ อันนั้นยังบ่ทันล้ม อันเด้นะ บ่ทันล้มเด้นะ
มันยังบ่ทันล้ม
นี่ล้มแล้ว สองอันนี่ล้มแล้ว เปื่อยไปนำเนาะพี่น้อง โอ้ ย่อได้จังใดพี่น้อง โอ้ ใหญ่เลยเด้ หลังจากเบิ่งผาสาทแล้ว แล้วก็เฮาก็สิไปเลาะเบิ่งเขาเจ้าค้าขายเนาะ ขายของอยู่ของกิน แล้วว่าผู้คนเนาะ สิมากมายส่ำใดเนาะ สิมาหลายส่ำใดก็ติดตามเนาะพี่น้อง ติดตามไปเบิ่งเนาะ เบิ่งผาสาทฮอบแล้วก็ลงเบิ่งผู้ เบิ่งเขาเจ้าค้าขายเนาะ แล้วก็เบิ่งผู้คนเนาะว่ามาหลายปานใดเนาะ องุ่นโกโก้ ໝາກພ້າວ ลิ้นจี่ แพง มี
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ ໝາກພ້າວ. โอ้ ไข่ต้มเต็ม
ใช่ ບ່າວແພງຊິໄປກິນໄຂ່ຕົ້ມ.
ຕຽມເບິ່ງສະໄລເດີເນາະ. ຂາຍຂອງຢູ່ຂອງກິນເນາະພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນມາກກໍຊິເປັນເສື້ອຜ້າຫຼາຍເລີຍ.
ສອງຂ້າງທາງມີແຕ່ຕົ້ນໄມ້.
ມີໝາກພ້າວສົດຂາຍ. ໂດນ ໄອຕິມໝາກພ້າວສົດ. ບ່າວແພງ ບ່າວແພງ.
ສັກເລີຍ. ສາມລູກ
ສາມລູກ 20 ບາດ 20 ບາດ.
ສາມລູກ 5,000 ຫວາ?
ເອີ 5,000.
ສາມລູກ 5,000. ເບິ່ງບ່າວແພງ ລະວັງຍິງໃສ່ເຈົ້າຂອງເຂົາເດີ້. <laughs> ຍິງໃສ່ເຈົ້າຂອງບໍ່ໄດ້ໃດ໋. <laughs> ຍັງຄືໃກ້ໆ ອັນນີ້ຊິແຕກ. ຄືໃກ້ແທ້ດີບ່າວແພງ. ອາສາດໂລດ ລາວມີຂອງດີບໍ່ຈັກ.
ບາດໃໝ່ບໍ່? ບໍ່ແຕກລະເສຍລະ. ບໍ່ສັບດີກວ່າ ເລີ່ມໃໝ່ ເລີ່ມໃໝ່. ຢ້ານເພິ່ນເສຍ ຢ້ານເພິ່ນເມື່ອຍ. ບາດທີສອງ.
ເຫັນໄກ່ແລ້ວຕື່ນເຕັ້ນເດີບ່າວແພງເດີ ເອົາຄັກໆເດີ. <laughs> ພີ່ນ້ອງ ສາມລູກ 5,000 ກີບເນາະ ຖ້າເປັນເງິນບາດກໍປະມານ 15 ບາດ 15 ບາດນັ້ນເອງເນາະ. ໂອ້ ເກມໂຍນບ່ວງໃສ່ຄໍເປັດ. <laughs> ເນາະ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ມີເຄື່ອງດື່ມບໍ່?
ໂອ້ ມີແຕ່ຕຸກກະຕາ ບໍ່ມີເຄື່ອງດື່ມ.
ເອີ ແຕ່ຕົວນ້ອຍນີ້ເດ້ ຕົວນັ້ນລະ 10,000 ຕົວນັ້ນ. ໂອ້ຍ
ໄດ້ຕຸກກະຕາພີ່ນ້ອງ ບ່າວແພງວ່າຊິເອົາໄປຝາກຜູ້ສາວ. <laughs> ບ່າວແພງ ມີເກມ ມີເກມໄອ້ໂຍນບ່ວງໃສ່ຄໍເປັດ.
มีเกมอยู่โยนบ่วงใส่คอเป็ด
โยนใส่แล้วได้เป็ด
ได้เป็ดเลย
ได้สามบ่วง
คันโยนใส่คอเป็ดแหละได้เป็ด ได้เป็ดตัวนึง
สิเอาเป็ดไปลาบเดียว แนวนี้ก็มีพี่น้อง
จักพัน
บ่วงละ 5,000
เจ้าโยนใส่คอมันได้ เอาเป็ดไปเลย
10,000 ให้สาม อ้าว พี่น้อง สิได้เป็ดไปลาบ
โอ้ย รอลุ้น รอลุ้นพี่น้อง
โอ้ย มันลบ พี่น้อง มันลบ
เฮ้ย โอ้ย ว่าแม่นตาหัวเพชรบาดนี้ ว่าสิเอาเป็ดมาต้มใส่ซ่า บ่ได้ซ้ำ โอ้ บ่วงละห้า สามบ่วงก็ 15,000
แนวมีชีวิตพี่น้อง โยนไปมันหล่นลบปับตี ขนาดแนวอยู่ซื่อๆ ยังบ่อยากถือเลย
โยนหมากกุ้งดีกว่า เป็ดมันฉลาด
สาวแพงก็อยากเล่นเกม
เอาเลย
ตกสามอันได้เต่าเมือนอนกอด
เต่าเขียวพี่น้อง เอ้า สาวแพง โอ้ย พลาดหัวตีดิน <laughs> ตกอันเดียว
พ่อเขาเจ้าจะให้แกงมันบ่ตก หลอกแล้วเสียเงิน 10,000 กีบ เบิดเงิน 10,000 กีบ
นะ จับจังซี่ก็ได้ เดี๋ยวเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งเด้อ จับจังซี่ก็ได้นี่ ยื้อเข้าไป ดึกเข้าวางกลางเลย
โอ้ย เขาเจ้าคือบ่บอกข่อยว่าให้แนวนี้
จับก็ได้
เจ้าคือบ่บอกข่อยเฮ็ดแนวนี้จ้ะ
อ้าว จับก็ได้ เอา เดี๋ยวยัง 10,000
บ่ เอาแต่ 10 ก็พอ เงินข่อยสิบ่ได้กิน
บ่าวแพงยังดีเด้อพี่น้อง
ตะกี้เจ้าคือบ่บอกว่าให้เฮ็ดแนวนี้
เอาไปให้น้องแต่ง
โอ้ย บ่ตกคือเก่า
เสียไปให้น้องแต่งพี่น้อง
วังได้นี่ข่อยเฮ็ดเล่นเด้อ ข่อยบ่ได้อันนั้น
บ่มีรองนะ บ่มีรอง ลึกแล้วเสียเลย ลึกละลายเลย
เบิด เบิด 20,000
บ่ให้ลอง ไป
อันขอลองได้บ่ อยากลองเฮ็ดคือกัน
เพิ่นบ่ให้
ให้ลองพี่น้อง มันผิดคู่
ผิดคู่
เป็นตาสั่ง
ไปใส่บัตร
บ่ได้ เบิดเงิน 20,000 บ่าวแพงเด้ว่าจักพัน 20,000 ได้ตุ๊กตาตัวหนึ่ง
20,000 มาได้ตัวหนึ่ง น้ำอ้อยบ่
พี่น้อง หลังจากเล่นเกมเนาะ เบิดเงินขาอ่อนก็บ่าวแพงพี่น้อง อันนี้บริษัทกะแลมเนาะ บริษัทกะแลมหัวตู้ใหญ่ คนก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะกลางเว็นเนาะพี่น้อง คนสิหลายตอนกลางคืน มาวันนี้สาวแพงก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแนเด้อ สบายดีเนาะ รอชมคลิปหน้า
สบายดีพี่น้อง FC สาวแพงเบิดทุกคนเด้อ อยู่ดีมีแฮง